วันนี้จูนชวนทุกคนทำส้มหมูอีสานนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ หมูติดมันนะคะหนึ่งกิโลสับหรือว่าบดแบบหยาบๆนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมตำ หนังหมู ข้าวสวยจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ เกลือแล้วก็ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวจูนจะเขียนสูตรลงให้นะคะ มาเริ่มขั้นตอนการทำเลยค่ะ มาผสมเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวค่ะ ข้าวสุก ใส่เข้าไปเลยค่ะ หนังหมูซอยให้บางๆนะคะ ขูดเอามันออกให้หมด หนังหมูต้ม ผงชูรส เกลือค่ะ พระเอกค่ะ กระเทียมค่ะ ตำนะคะ บีบเอาน้ำมันออกมาให้หอมๆค่ะ ทีนี้เราก็ผสมค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันให้หมดนะคะ เราจะผสมแบบนี้จนกว่าเนื้อหมูจะเปลี่ยนสีค่ะ แล้วมันจะหนึบๆในมือเราอะค่ะ พอเราคั้นไปเรื่อยๆนี่ค่ะ ผสมไปเรื่อยๆ เวลาหมูเขาจะเป็นแล้วค่ะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเป็นเนาะ มันจะตึงมือค่ะ มันจะแบบไม่ติดมือเราแล้วอ่ะ อืม มันจะหนึบๆนะคะ เดี๋ยวจูนคั้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจูนทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวจูนขอคั้นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจูนจะให้ดูตอนที่สีของหมูนี่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ จูนก็ได้คั้นหรือว่านวดนะคะ นวดคลึงเขาค่ะเนี่ย มาได้สักพักค่ะนี่ ถือว่าเป็นแล้วนะคะ หมายถึงว่าคือมันไม่ติดมือเราแล้วค่ะ เนื้อหมูเนี่ย มันจะเด้งๆค่ะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ สีเขาก็เปลี่ยนแล้วค่ะ กลิ่นของความเปรี้ยวก็จะออกมาค่ะ อีสานก็จะเรียกว่าสมค่ามือค่ะ <laughs> เวลาเราคั้นแบบนี้เขาจะเรียกสมค่ามือ คั้นจนเป็นค่ามือไหมจ๊ะ นั่นแหละ คนอีสานเพิ่นเอิ้น นี่ค่ะ บัดที่นี้เฮากะ เออ ทีนี้เราก็ปั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อน ถ้าเราทำขายเราก็ชั่งค่ะ แต่ถ้าเราทำกินเองแล้วก็ก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามใจเรา ปั้นเพื่อที่จะขึ้นไปห่อให้ง่ายที่สุดค่ะ เดี๋ยวจูนขอปั้นแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ จูนก็ได้ทำการปั้นเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่จะแรปนะคะ ที่บ้านเรามีถุงพลาสติกก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะ ส่วนที่นี่จูนใช้แรปอย่างนี้ค่ะ paper wrap เนาะ เดี๋ยวจูนทำให้ดูค่ะ คร่าวๆว่าทำยังไงเนาะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่มีจำกัด จะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ไปเลย แล้วก็แรปค่ะ โดยการคึงเขานะคะ ให้เป็นก้อนค่ะ ก้อนที่เราอยากจะให้เป็นนะคะ จะเอากลมหรือเอาแบนตามแต่ใจนะคะ แต่ทีนี้จูนตั้งใจจะทำแบบ เป็นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนบ้านเราค่ะ ที่เราใช้กับไอ เขาเรียกว่าอะไร ที่เราใช้กับใบตองนะคะอ่าจูนตั้งใจจะทำให้เป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ไม่ได้ทำยากเลยค่ะ คือพอเสร็จแบบนี้แล้วจูนก็จะห่ออีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวจูนทำให้ดูอีกก้อนค่ะ อ่ะ ใช้พลาสติกแรป ใช้เยอะพอประมาณนะคะ อ่า เดี๋ยวจูนจะกลับแบบนี้ เราก็เอาเข้าไปเลยค่ะ ตรงกลาง จูนตั้งใจอยากจะให้เป็นรูปทรงเหมือนอยู่ในใบตองค่ะ อ่ะ นะคะ ทำกินเอง ทำให้มันก้อนใหญ่ๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ เน้นทำรูปทรงให้มันสวยๆเนาะ อ่า นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บก็แรปปกติ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็แรปอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เวลาเขาเป็นน้ำหรืออะไรเงี้ยออกมาเนาะ เดี๋ยวจูนขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ จูนจะทำให้ดูแบบยาวนะคะไอ้นี่คือแบบเป็นก้อนเนาะ ก้อนสี่เหลี่ยม จูนจะทำให้ดูแบบยาวค่ะ โดยใช้แรป ก็เหมือนเดิมค่ะ ปั้นเป็นรูปทรงก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ บีบเป็นรูปทรงก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะโรค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็บีบอย่างนี้เลย ทำเป็นรูปทรงค่ะ แล้วก็โรนะคะ โรเพื่อให้เขาเป็นทรงค่ะ ทรงเป็นก้อน อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บก็ เอาพลาสติกแรปมา มาแรปนะคะเอ้ยเอาไอ้นี่ค่ะ สกอตเทปอะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจูนขอทำแบบนี้ให้ดูอีกนะคะ โอเคค่ะ มาดูอีกก้อนเนาะ แบบยาวๆนี่ค่ะ อ่าแบบนี้ กระดาษแรปค่อนข้างจะทำยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะเราก็ขึ้นรูปเนาะ เนี่ยขึ้นรูปค่ะ ขึ้นรูปค่ะ ก็ไม่ได้เชิงว่ายากหรือง่ายเกินไปนะคะ ใจเย็นๆค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ แรปให้เขาเป็นรูปทรง อ่าแค่นี้ค่ะก็เสร็จ เห็นไหมคะเดี๋ยวจูนจะเอาสกอตเทปมาติด นี่ค่ะเดี๋ยวจูนขอทำก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังค่ะ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ส้มหมูอีสานแบบสไตล์มาดามจูนนะคะจูนได้ทำการแรปพลาสติกแรปสองครั้งค่ะ นี่ค่ะเพื่อความแน่นหนาเนาะนี่ค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง ห้าถึงเจ็ด วันนะคะแต่ขึ้นอยู่ว่าอยู่ประเทศไหนนะคะขึ้นอยู่ที่อากาศค่ะ นี่เลยค่ะรอกินเลยค่ะ